การเติมน้ำใต้ดินในพื้นที่ตำบลทั่วประเทศ ดิน ระดับตื้นนำร่องเพื่อเป็นต้นแบบและเผยแพร่ให้กับหน่วยงานต่างๆการเติมน้ำใต้ดินนั้นจะช่วย เก็บน้ำจำนวน17 แห่งนะครับ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว
สังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัด นะครับแล้วก็ชุมที่มาจาก 6 จังหวัดนะครับในวันนี้ท้ายปีงบประมาณ 63 โครงการของเราตาม กุมภามีนานะครับซึ่งจำนวนบ่อจำนวนคือเป็นปีที่เริ่มถูกไหมจะเห็นได้ว่ามุกดาหารการขุด บ่อเติมน้ำใต้ดินนะครับแล้งน้ำมากไปก็ไม่พอดีน้ำเดียว สองคนมาแต่เมื่อไหร่ไม่ได้ พวกกันเองเนาะจริงๆที่วัดมะฮงน้ำใต้ดินนะครับซึ่งเติมที่กี่เมตรเติมหน้าไหน เติมแล้วเอามาหินหรือต้องสำรวจว่าตรงนั้นมี ดินเค็มไหมนะครับถ้าดินเค็ม
ใช้แต่ว่าไม่มีคนเติมน้ำธนาคารน้ำหมดแล้วตอนนี้มันอีกหน่อยไม่มีเครื่องสูบแล้วตอนนี้ รับเลยนะ
ล้อมให้ผ่านระบบเร่งเดิมโดยมอบหมายให้กรมทรัพยากรน้ำแห่งชาติขับเคลื่อนภารกิจการเติมน้ำใต้ดิน น้ำใต้ดินเป็นการนำน้ำที่เหลือใช้ในช่วงน้ำท่วมหลากหรือจากน้ำฝนและนำกลับมาใช้ใหม่ในช่วงเวลาที่ต้องการ เป็นการช่วยธรรมชาติและน้ำบาดาลแก้ไขปัญหาการลดระดับลงของชั้นน้ำบาดาลให้กลับคืนสู่สภาพเดิมช่วยระบายน้ำและกรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้มีการก่อสร้างระบบการเติมน้ำ 3. การก่อสร้างระบบเติมน้ำ 4. การติดตามและประเมินผล ยังมีวิธีอื่น ๆ ที่สามารถนำมาเลือกใช้ให้เหมาะสมกับพื้นที่ต่าง ๆ อีกหลายวิธี ทั้งนี้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้เผยแพร่องค์ความรู้เรื่องการเติมน้ำใต้ดินให้กับท้องถิ่นและประชาชนในพื้นที่ต่าง ๆ ทั่วประเทศแล้ว เพื่อให้ท้องถิ่นได้รับทราบและเป็นแนวทางปฏิบัติในการเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุน อีกทั้งยังเป็นการสร้างความสมดุลให้กับระบบนิเวศ สร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นดิน ตลอดจนลดปัญหาน้ำท่วมขัง อย่างไรก็ตาม แม้ว่าการเติมน้ำใต้ดินจะเป็นแนวคิดที่ดี แต่ต้องระลึกไว้เสมอว่า น้ำที่ใช้เติมต้องเป็นน้ำสะอาด ไม่มีสารพิษหรือสารปนเปื้อน และวัสดุที่ใช้จะต้องเป็นวัสดุธรรมชาติ ไม่นำขยะมูลฝอยมาถมไว้ในบ่อเติมน้ำ จากรอยยิ้มและความสุขที่ได้เห็นคนไทยทุกคนมีน้ำใช้อย่างเพียงพอ คือสิ่งที่เรามุ่งมั่นพัฒนานวัตกรรมในการเพิ่มปริมาณน้ำ ซึ่งหากปฏิบัติได้ถูกวิธีจะส่งผลดีต่ออนาคตไปอีกยาวนานและยั่งยืน น้ำบาดาลยุคใหม่ก้าวไกลไม่หยุดยั้ง
แวดล้อมกันแล้วนะคะเรียนเชิญทุกท่านนะคะผู้เข้าร่วมประชุมทุกนี้เราได้รับเกียรติจากท่านประธานในพิธีค่ะท่านธวัชชัยศรีทองหลายๆท่านค่ะมาร่วมกับเราโดยวันนี้นะคะโครงการเติมน้ำใต้ดินในพื้นที่ตำบลนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต10อุดรธานีของเรานั่นเองนะคะบรรยายในหัวข้อที่2ด้วยแล้วก็รับฟังความคิดเห็นจากผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านด้วยนะคะ รวมทั้งนะคะวันนี้เรามีการจัดนิทรรศการนะคะการบรรยายที่บริเวณด้านหน้าห้องประชุมสู่ช่วงของพิธีการเปิดงานโดยพร้อมเพรียงกันอีกสัก
รูปแบบที่ 2 ระบบเติมน้ำผ่านบ่อวงคอนกรีต เติมน้ำผ่านสระเติมน้ำ การเติมน้ำแม้จะเป็นวิธีการที่ดี แต่การปฏิบัติต้องมีความระมัดระวัง เช่น น้ำที่
ก็สูบได้ทั้งวันทั้งคืน7 วัน 7 คืนไม่แห้งนั่นแหละผลดีที่การได้เติมน้ำลงใต้ดิน มีประโยชน์สำหรับทุกคนนะการเติมน้ำลงใต้ดิน แล้วก็ทุกคนก็คงจะเห็นประโยชน์จากตรงนี้ น้ำคือชีวิต ถ้า ไม่มีน้ำใช้ไม่มีน้ำกินไม่มีน้ำบริโภคนั่นแหละคือชีวิตก็จะอยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องน้ำเป็นเรื่องสำคัญของชีวิต